ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคำทักทายนะคะ ที่เข้ามาคอยเติมไลค์ให้แม่บุญถินกกอกนะคะขอบคุณเช่นกันเด้
ทางผลิตภัณฑ์ โตนะคะ แล้วก็มีโปรคู่มินินะคะชอบโปรไหนอย่างไรหรือว่า
อค่ะ ที่คอยเติมไลค์ให้กำลังใจกันเนาะ
กล่องเดียวก็ขายนะคะกล่องเดียวก็ขายสองกล่องก็ขายไม่เป็นโปรก็ได้นะคะนะคะอยากสวยอยากงามอยากหน้าใสนะคะต้อง ทีพีสกินนะคะหรือว่าเซรั่มนะคะหรือว่าเจลล้างหน้านะคะเจลล้างหน้าก็ใช้ที่นะคะ ใช้แล้วก็หน้าใสหน้าเนียนนะคะหน้าใสหน้าเนียนนะคะ
ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะกดไลค์ให้กำลังใจแม่บุญถิ่นกกอกด้วยเด้อค่ะ
หน้ากระจ่างใสนะคะแนะนำนี้
มาเด้อ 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 มาคอยเติมไลค์เนาะ
ขาวใสขึ้นนะคะ
ให้กำลังใจคนที่อยู่เฝ้าบ้านเนาะ
อยากกระจ่างนะคะจะเป็นออร่านะคะหน้าก็จะเป็นออร่า
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ใช้ เจลล้างหน้า นี่ไงผ้านะใช้ผ้าอย่างนี้ ที่เราใช้ นี่นะคะ
นี่นะคะ เสือพามาเนาะ แล้วก็แม่ฮันนี่ซี่กกอกนะคะ
ก็จะ ดูดีเสมอนะคะ
มาอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะเราก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ นี้นะคะลุงพล
ให้กำลังใจกันตั้งแต่ตอนเช้าๆนี่แหละค่ะ
แล้วก็จะสั่งผลิตภัณฑ์ไหนนะคะ ในเครือของมนโอมโฮมทรัพย์ลุงพลป้าแตนก็จะได้รับ ค่า เปอร์เซ็นต์จากตรงนั้นด้วยนะคะจะได้มีส่วนร่วมทุกรายการนะคะ ยกเว้นปลาแห้งกับมะขามนะคะทำคนไม่ได้นะคะ
น้ำสมุนไพรก็ไม่ได้
อ่าฮะ
น้ำสมุนไพรลุงพลก็ไม่ได้
อืมน้ำสมุนไพรก็ไม่ได้นะคะ นะคะเพราะว่าเป็นของลุงพลเองนะคะ <laughs> ที่ที่จะกินนี่ก็เป็นของลุงพลนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่มีความประสงค์อยากให้กำลังใจลุงพลป้าแตน
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณเช่นกันเด้อที่เข้ามานะคะ
อย่าลืมนะคะ
แอดปุยนุ่นนะคะ ที่รักค่ะ
อะไรนะ ที่
งอนหรือ
ต้น
<chuckles>
ทอน
งั้นรอแม่ลงเดี๋ยวนาคตามไปจ้า
เป ซีบัคทอนชา
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ต้าตูแคน
ขอบคุณเช่นกันค่ะ คุณโซดาที่ให้หัวใจพลังบวกมาค่ะ โอ้ คุณลูกสุวรรณทรมาแล้ว สวัสดีครับแม่ทินและ
ที่
ทุกๆท่านค่ะขอบคุณครับครับที่รักเนาะ
ที่ ที่บัคทอนนะคะซีบัคทอนชาร์จ
ไม่งอนกันเด้อค่ะ
ต้า
ขอบคุณค่ะ แอดปุยนุ่นชนทิชา
นะคะสั่งได้นะ
ทีพีสกินนะคะ ครีมเซรั่มนะคะ
นะคะ ก็
เจลอาบน้ำนะคะ
มากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะตามนี้เลยนะคะชามาดีพีช
เข้ามาให้กำลังใจ ก็ไป
บายคุณรัชนีนะคะลูทินแซดนะคะ
เราก็จะร่วมกันทำงาน
บายมั่งมีนะคะ รีอานะคะ
เช้าเนาะก่อนที่เราจะไปทำงาน
สั่งในนามแม่บุญถิ่นกกอกค่ะขอบคุณนะคะ
เราก็จะดูความสะอาดความ
ลูกนุย โอ้ <chuckles> มาอีกรอบนะคะ
จะสวยจะงาม
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ยังไม่นอนอีกเนาะ
ไม่ใช่ว่าหัวผู้หญิงทุกวัน
ค่ะขอบคุณนะคะที่ให้หัวใจพลังบวกให้แม่สามดวงนะคะ แอดปุยนุ่นเช่นกันจ้า ขอบคุณนะคะ
คนเราก็ต้องสวย
คนรักบ้านเกิด สวัสดีตอนเช้าครับแม่ค่ะ เสิร์ฟกาแฟอีกแล้วนะคะ
เป็น
น่ารักจริงๆเลยเนาะ
สะอาดความเรียบร้อย
แอดปุยนุ่นค่ะคุณลูกหน่วยมาทานกาแฟเด้อค่ะ คนรักบ้านเกิดนะคะ
ก็
ให้มาค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ นะคะ
แอดปุยนุ่นนะคะ พี่หนุยสวัสดีจ้า
อย่าลืม ปลาแห้งไม่เกลือ
เช่นกันเด้อค่ะ แอดปุยนุ่นชนทิชาเนาะ สุวรรณทร สวัสดีจ้า
นะคะ
ไม่ขม
ไม่เปรี้ยวไม่ขมนะคะรสพอดีพอดีนะคะ
เช่นกันเช่นกันนะคะคุณโซดาเนาะ
อร่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ คนรักบ้านเกิดนะคะ สวัสดีเช่นกันจ้า
มีน้ำสมุนไพรด้วยนะครับท่านใดสนใจสั่งน้ำสมุนไพรด้วยเด้อใส่บาตรทุกเช้านะฮะหรือถวายมือพระ
ขอบคุณค่ะคุณลูกหนุ่ยเนาะสวัสดีครับ ผมน้องปุ๋ยนุ่น <chuckles> ครับผมน้องปุ๋ยนุ่นเช่นกันค่ะ
ขวดละ ขอขั้นต่ำห้าขวดนะฮะแต่ว่าถ้าใช้ได้เก้าขวด
เคลียร์งานก่อนนะ ครับแม่สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอครับ
ขวดละยี่สิบบาทน้ำสมุนไพรเสือพาไปยังขายอยู่เลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ คุณพี่มากเนาะ คนรักบ้านเกิดสวัสดีจ้าคุณโซดา
ท่านสนน้ำเจี๊ยบน้ำมะตูม
สวัสดีค่ะ
แก้ว
พี่หน่อยค่ะ
น้ำ
สวัสดีเช่นกันเด้อค่ะ ให้กาแฟตลอดเลยนะคะ คุณโซดา น่ารักจริงๆเลยเนาะ
ขวดละยี่สิบบาทน้ำสมุนไพรเสือพาไปสู้พาไป
คนรักบ้านเกิดสวัสดีครับคุณโซดา ค่ะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ คุณลูกหน่อยนะคะ สวัสดีคุณโซดาครับ
มาวางแผน แล้วไปไหนกัน
เช่นกันนะคะ คุณโซดา
ก็ไปทุกคน
ขอตัวไป
ไป
ขอตัวใส่บาตรก่อนนะคะ แม่ทิน ข้าวทิพย์จ้า ขอให้บุญกุศลหนุนนำนะคะ คุณโซดา ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณวงเดือนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม
ภูเงินนะคะ ขอบคุณที่ให้หัวใจพลังบวกมาสามดวงนะคะ
โอ้ทะเลหมอกออกมาแล้วทุกคน
ขอบคุณเช่นกันจ้า
ทะเลหมอกมาแล้วนะ
โอ้ทะเลหมอกมาสวยมากเลยนะคะ
มากเลย
เราไปแต่เช้าเลยไหม
แล้วใส่บาตรเสร็จก็ไปเลย
โอเคเพราะว่ามันจะได้ กลับมาไวเนาะ
สมุนไพรจีนหยงเหิงนะคะ สมุนไพรจีนวังไพรเนาะ
หน้าเทศบาล
อ๋อ
แล้วก็จอดรถตรงหน้าเทศบาลได้
ค่ะ กาแฟกกอกค่ะ ไลท์แท็กนะคะ ยาสีฟันเจนเฮิร์บนะคะ
ที่
พี่แอลสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ
แม่บุญถิ่นกกอกค่ะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ดูทะเลหมอกไปนะคะ เห็นไหม